ราชรถมาเกยของเราพระคุณ ในปีนี้คือปี 2555 ปีที่ เลขสวย 2505
ครับ
เดี๋ยวเอา มา
ผมขออนุญาตพูด1 นาทีครับ
เดี๋ยวจะหัน
ถ่ายรูป
เดินตรงกลางเลยครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับเชิญครับพูดก่อนดีครับไม่เป็นไรถือแล้วพูดเลย
ก็ ผมเองซาบซึ้งใจมากเพราะว่าผมเองเนี่ย ได้รู้จักกับท่านอธิการมาก็นานพอสมควร แล้วก็ได้รับความกรุณาจากท่านเสมอมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านอาจารย์หลายคนที่อยู่พระนครเหนือ เราสามพระจอมเนี่ยเหมือนกับพี่น้องกัน เพราะฉะนั้นเราเคยไปตีกอล์ฟด้วยกันเล่นกีฬาด้วยกันทุกอย่าง เพราะฉะนั้นก็ความสนิทชิดเชื้อตรงนี้เนี่ย มันทำให้ที่พระนครเหนือก็ไปช่วย Krabang เป็นกรรมการ